มันส <c oughs> oh, ีเปื้อนบ่อหรือว่ามันสีเป็นเอาใดสิออกเปส่ทรงไม่ออดไปวัดนเย็นเ็เ็ยจสระเมานสบายดีทุกคน ตอนนี้บุญกำลังสิออกไปนอกเนาะเดี๋ยวซีพาไปเบิ่งหนทางแถวบ้านเมื่อคืนนี้ฝนตกไปเบิ่งยามฝนวานเนี่ยมันเป็นแนวใดมันสิเปื้อนบอ่อเลยว่ามันสีเป็นเอวใด้พาไปเบิ่งอะนี่น้นาบ้าน มัหงหงมังหงอยู่หน้าบ้านในนี่นะอันนี้มังม่วงหาวมานาาหงเป็นตลอดเป็นตลอดเลยอันนี้ซิงโกแดงแดงแดงคุณแดง แดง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 จับจับตาเพลให้เลยสบายดีประตูอสบายดีอันนี้กคาตาเพียล ไปออกไปส่งไม่อดไปวัดโอ้ยขึ้นคาเฟ่บอกมาตุ้ยแล้วก็แวะซื้อกาแฟ้านเม่เขียว ไปเพนวัดแดดเดี๋ยวจะไปเพนวัดแหด มันมือเขาบังลมเอง เกลียวปลาสีไ่ยอันนี่ว่าสีไ่ยภาษาเก่านะเจ้าค่ะเจ้าเสียงอย่างนี้ เนนี่ยนะไปทางสี่ไข่อันนี้แยกงคนนี้ไปนี้ไปทางสี่บนเพื่อนม่ซื้อข้าวมาให้น้ำเพิงน้ำมักเจ้าชีชื้อนี่หว่า ไก่กรอบเขาเข้าไก่กรอบไหมเอาก็เจ๋มาไหมไม่อ่อนล้อสิบไปวัดดูไก่ๆพูด ซื้อข้าวไก่กรอบเมืม่อไห้น้ำเพิงน้ำ่าปซือก็ฟรีาะตออืม่แนนมาหนี่เน้งเนๆงเ เดยน้อยน่าซื้อแบบตันี้ซื้อกาแฟกอแีกับโกโก้กาแฟขาวปกโก้ขนม อายุ26เห็นตู้ไปเพียนไปเพียนอยู่วัดบานนาแฮเนี่ยแหละบ้านติดกับบานนาแฮซื้อกาแฟมาให้เราทางหอมชีซ่าทางไคขนมบะหมีกับก๋วยจิงกีใบไว้กับบมดไม่ถึงขนาดเดิมเรียบรยคุณที่บอกอโมเมนต์ไว้ถึงขนาดนั้นพุกซิหนีกับบาใบละ ังพอมที่ว่ามันมีเครื่องกันกีตามีปุ่มเพชงกีตามังัวอะไรชื่ออไรจิมมี่น้อา,าวฮะา,าวขัดนรับจา่ายมลนมีหลายเมนูแต่ว่าเข้าใจพวกนิงน้อยในของบุกอย Thank you.